ไองานเคียวมาฟเนี่ยก่อนที่จะคุยเรื่องของภายในอีเวนต์งานเคียวมาฟเนี่ย
อืม
ทุกครั้งเว้ยคืองานเคียวมาฟอ่ะมันจะจัดควบคู่กับ Kyoto International Manga Museum
อืม
Kyoto International Manga Museum เนี่ยคือเป็นมังงะตามชื่อเลยมังงะ museum ครับ
อืม
museum ที่เป็นแบบสำหรับมังงะโดยเฉพาะอ่ะ แล้วมังงะ
อืม
museum เนี่ยมันอยู่ใจกลางเมือง Kyoto เลย ไม่ไกลจากย่านกิองมากนัก
อืม
แต่พอยคือ ตั้งแต่ผมเริ่มมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรก จนมาเรียนต่อในญี่ปุ่น แล้วใช้ชีวิตในญี่ปุ่นจนมาเกือบ9
อ่ะ
ปีเนี่ย
อ่ะ
ผมไม่เคยไปมังงะ museum เลยแม้แต่ครั้งเดียว
เออทำไมมันถึงไม่ได้ไปอะเวลาไม่ได้หรืออะไรยังไง
อ่ะพอยต์หนึ่งก็คือตอนที่มาเที่ยวตอนที่มาเที่ยวใหม่ๆมาเที่ยว Kyoto เที่ยวอะไรเงี้ยก็คือพาครอบครัวเที่ยวก็จะไปแบบอะไร
อืม อืม
Kyoto คือไปอะไรเคียวมิสึอาราเชียมะ
โอ้
ฟูชิมิอินาริอะไรเงี้ย
นั่นอืมอืม
มันก็เลยแบบไม่มีจังหวะที่แวบมาเพราะไอเนี่ยมันอยู่กลางเมืองเลย
อืม
แล้วมันไม่ใช่กลางเมืองแบบที่แบบว่าอะไรนะ สมมุติว่าคุณนั่งรถไฟมาปุ๊บลงรถไฟปุ๊บถึงเลย ก็ไม่เชิงซะทีเดียวคือมันเหมือนกับ มันเป็นอยู่ในสายรถไฟที่แบบว่าต้องต่อนิดนึงอ่ะ ถึงจะมาถึงสถานที่นี้ได้ แล้ว ปีที่ผ่านๆมา เคียวมาฟุเนี่ยที่ผมไปเนี่ยแล้วผมแบบ มันก็จัดจริงๆอ่ะทุกปีที่ผ่านมามันจัดคู่กับเคียวมาฟุตลอดนะกับงานไอ้มังงะ museum เนี่ยคือหมายถึงว่าเขาว่าจัดคู่กันคืออะไร
อืม
ถ้าคุณซื้อตั๋วเข้างานเคียวมาฟุแล้วก็มาซื้อตั๋วแล้วก็ซื้อตั๋วเข้ามังงะ museum ด้วยเนี่ย
อืม
มันลดราคา
โอ้
แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะคิด
อ่า
assume ว่า ผมอะไปเที่ยวงานอีเวนต์เนี่ยเที่ยวเสาร์อาทิตย์
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมจะตื่นสายๆ ไม่ต้องรีบตื่นเช้า
อืม
ไปถึงงานไปทานงานเคียวมาฟุตอนเที่ยงบ่ายเสร็จปุ๊บเที่ยวงานอีเวนต์เสร็จออกมาหาข้าวกินนั่งรถกลับโอซาก้าจะคิดแค่
อืม เน้นชิลเน้นชิล
เน้นชิลคิดแค่นี้
เออ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยคงไม่มีเวลาแวะไป อะไรนะมังงะ museum หรอกอะไรเงี้ย
อืมอย่างอื่นหรอกอืม
แต่ปัญหาประเด็นคือ
อืม
ปีที่แล้ว
อืม
มังงะ museum ช่วงที่จัดกับงานเคียวมาฟเนี่ย
อืม
มีนิทรรศการพิเศษของ ดันเจียนเมชิ
อ๋อ อ่าคราวนี้ล่อมีการล่อซื้อ
ประเด็นคือ ปีที่แล้ว ไม่ได้ไป
อ้าว พูดเหมือนจะไปโท
เพิ่งมาเห็นเว้ย
อ๋อ
เพิ่งมาเห็นตอนหลังว่าแบบเอ้า หลังจากกลับจาก Kyoto มาแล้วเอ้ยตอนมาเห็นอะไรมาเห็นตอนที่แบบมานั่งหาข้อมูลเพื่อมาจัดไลฟ์สัปปีที่แล้วอ่ะ
โอ้
มาเห็นข้อมูลว่าเอ้าอ๋อมัน
คาแค้นคาแค้นเหลือเกิน
co กับมังงะ museum แล้วมังงะ museum ปีที่แล้วเนี่ยมี นิทรรศการ ดันเจียนเมชิภายในมังงะ museum เว้ย เราก็แบบเอ้า แต่กูไปมาแล้วกูเพิ่งกลับมา แล้วก็แล้วในนิทรรศการนั้นเนี่ยมันก็มีแบบ เนี่ย อ่ะผมเปิดให้ดูเนี่ย ก็เป็นนิทรรศการแบบ เรียบง่ายแต่สวยงามอ่ะ แบบสำหรับของคนเขียนมังงะเนี่ยมีตัวอย่างผลงานต้นฉบับให้ดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบเราก็มองตาเราห้อยดิแบบเอาไอ้สัตว์
มองตาลอย
มองตาละห้อยจริงๆก็แบบเอ้า ไม่ได้ไป
ก็ควรละห้อยอยู่
แบบปีที่แล้วก็ไม่ได้ไป
อืม
เราก็เลยแบบว่าอันนี้ บางรูปไม่ใช่สถานที่นั้นแต่อันนี้แค่ผมเปิดมาเฉยๆว่าปีที่แล้วมันมีแบบนี้ ประเด็นก็คืออ่ะ
มัด อืม
ปีที่แล้วอดไป แล้วแบบ
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยเหี้ยแล้วยังไงดีอ่ะ มันเลยเป็นความคาใจเว้ยคาใจข้ามปีเลย
ความคาใจหรือความแค้น
ก็แค้นก็ได้อ่ะแค้นนิดๆก็แบบ
<laughs> ความข้างแค้น
แล้วก็คาใจว่าเอ้ย เราจะไม่แวะไปสักหน่อยเหรอวะเพราะสถานที่นี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ย
อืม
แล้วเราอยู่ที่เนี่ยมาเกือบ9ปีเราจะไม่แวะไปเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
อ่ามีเหตุผลขึ้นมาทันที
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยรอบนี้ผมก็เลยซื้อตั๋วงานเคียวมาฟูเนี่ยควบกับมังงะมิวเซียมไปเลย
อืม
แต่ณวันที่ผมไปเนี่ยผมไปเคียวมาฟูก่อนนะแล้วผมค่อยไปมังงะมิวเซียมทีหลังแต่ตามปกคลิปนี้ครับ มันจะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับงานเคียวมาฟูเนี่ยอีกหลายอย่าง
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคุยเรื่องเคียวมาฟูก่อนแล้วเราคุยเรื่องคอนเทนต์อื่นก่อนเนี่ยกว่าจะมาถึงมังงะมิวเซียมเนี่ยผมว่ามันจะอีกเป็นชั่วโมง
เออ
ในขณะที่มังงะมิวเซียมวันนี้ผมอยากจะเอาแค่มาพูดแนะนำให้ทุกท่านรู้จักแบบ101เฉยๆเว้ย
อืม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 
ว่าแบบเอ้ย Kyoto International Manga Museum เนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรบ้าง
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยงั้นขออนุญาตยก Kyoto Manga Museum มาเล่าถึงก่อนสักหน่อย ละกันนะครับ อ่ะ Kyoto Manga Museum คืออะไรอย่างไรนะ หน้าตาที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คืออาคารทางขวาครับไม่ใช่ตึกตรงกลางนะอาคารทางขวา นะหรือถ้านอกจากอาคารทางขวาแล้วเนี่ยมันจะมีอีกมุมหนึ่งตรงนี้ นี่ คุณก็จะเห็นว่าแบบมันดูแบบเอ้ยอาคารมันดูโคซี่นะมันดูแบบว่า ดูอบอุ่นนะ อ่ะหรืออย่างแบบหน้าทางเข้าเงี้ย
อืม
คุณก็จะรู้สึกแบบมันเหมือน ฟีลลิ่งที่ผมมาเห็นปุ๊บทีแรกเนี่ยผมเห็นแบบเฮ้ยเหมือนแบบเหมือน feel พวกหอสมุดหรือแบบว่าอะไรนะเหมือนผมมีความรู้สึกเหมือนตอนเราไปหอสมุดแห่งชาติในไทยอะไรเงี้ยกลิ่นอายมันเป็นแบบนั้นเลยเว้ย
อืม
น่ารักป่ะ ดูน่ารักนะ แล้วพอยต์ก็คือ อาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ย
อืม
มันเป็นโรงเรียนเก่าเว้ย
อืมอืมเห็นภาพอยู่ ดูเหมือนโรงเรียนอยู่
เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพบางส่วนภายใน
โอ้โหแล้วแม่งเป็นโรงเรียนแล้วข้างในมีแต่มังงะเย็ดเด้อ
อาคารก่อนนะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ คุณดูทางเดินต่างๆนะลักษณะของ flooring การทำพื้นเอยอะไรเอยของเขา นี่ แล้วมีรูปอีกมีถ่ายรูปมาพอสมควรนะ เนี่ยคุณดูแล้วกันว่า คุณรู้สึกไหมว่ามันเหมือนโรงเรียน
อืมใช่เหมือนคิดเหมือนกัน
มันเหมือนโรงเรียนเลย
อืม
คือ สถานที่นี้อาคารเนี้ยฮะมันเคยเป็นโรงเรียนประถมมาก่อน
อืม
มันเป็นโรงเรียนประถมที่ในเราก็ทราบกันดีว่าเด็กเกิดใหม่ในญี่ปุ่นน้อยเนาะดังนั้นเนี่ย จากเจนตั้งแต่ช่วงยุคเบบี้บูมมาเป็นเรื่อยมาเนี่ย เด็กเกิดใหม่จะน้อยลงโรงเรียนที่เคยเปิดเยอะตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกหรือก่อนสงครามโลกมาเนี่ย ผ่านมาช่วงแบบปียุค70 80เนี่ย เด็กน้อยลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
อืมใช่
มีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งนะครับผม ชื่อว่าโรงเรียนประถมทัตสึอิเคะนะโรงเรียนประถมทัตสึอิเคะเนี่ย
อืม
ช่วงประมาณยุคเข้ายุค90เนี่ยนักเรียน เจนใหม่ๆน้อยมากแล้วรวมถึงโรงเรียนอื่นโรงเรียนประถมอื่นๆใน Kyoto ด้วยเนี่ย เด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงดังนั้นเนี่ยมันเลยมีการยุบรวมโรงเรียนเกิดขึ้นก็คือแบบว่าเอ้ยนักเรียนจากโรงเรียนประมาณ
อ่า
3-4 แห่งเนี่ยก็ย้ายไปเรียนที่เดียวกันไปซะเลยนะแล้วโรงเรียนอื่นๆก็ปิดตัวลงประมาณนั้น โรงเรียนประถมทัตสึอิเคะก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนประถมที่ปิดตัวลงจากช่วงนั้นในปี 1995 ก็ปี 13ฟังดูไม่นานนะ30
โอ้โห โอ้
ปีที่แล้วเอง
อืมอืมใช่
1995 นะครับ
อืม
แต่ว่า โรงเรียนประถมนั้นเมื่อปิดตัวลงไปแล้วอาคารเขาไม่ได้รื้อถอน เขาไม่ได้แบบเซ้งเปลี่ยนไปเป็นห้างหรือเป็นอะไรนะครับ
อืม อืม
เขาทำการรีโนเวทอาคารใหม่ ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยมังงะ
โอ้โห
แล้ว เปิดทำการอีกครั้งในปี 2006
อืม
ในฐานะของ Kyoto International Manga Museum นี่ แล้วมันไม่ และถามว่ามังงะ museum มันจะเป็นมังไอ museum แบบไหน
เออนั่นแหละทำไมเป็น museum คือมันควรจะเป็นมังกะโชโดคันมังกะลิบรารี่ใช้ทำไมใช้ museum
คือต้องบอกว่าในอาคารน่ะมันมีทั้งโซนที่แบบเหมือนห้องสมุดเหมือนหอสมุดมังงะ
อืม อืม
คุณสามารถหยิบมังงะอะไรก็ได้มานั่งนั่งนอนนอนอ่านเว้ย
อาอ่าอ่า อ่า
คุณดูนี่มันมีห้องมันมีโถงใหญ่สำหรับแบบห้องแบบเหมือน living room ให้คุณไปนั่งอ่านนะแล้วคุณดูดิ
อืม
แบบเด็กๆมันมานอนกันอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่ใช่
ห้องนี้ค่อยถอดรองเท้าด้วยนะ
เออ
ซึ่งแบบผมโอ้ยผมชอบห้องนี้มากตอนเข้ามาผมเชื่อไหมอยากเป็นแบบอยากไปนั่งนั่งนอนนอนอ่านตรงนี้จริงๆว่ะ
อืม <chuckles>
บรรยากาศมันน่านั่งมากเว้ย
อืม
แล้วคุณดูพื้นเนี่ยมันเวลาพื้นมันพื้นคือพื้นโรงเรียนเลยเว้ยแล้วคุณจะแบบเดินถ้าเดินออกเดินเดินลงน้ำหนักเท้าอ่ะมันจะแบบเสียงไม้มันจะเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหน่อยอ่ะ
<chuckles> เสียงดังเลยใช่เปล่า
เออมันได้ feeling ของแบบเอออาคารเรียนจริง
เออใครใครเคยไปบ้านไม้คงเคยเข้าใจคือเวลาแบบตื่นนอนอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากรบกวนคนข้างคนห้องอื่นๆให้มันตื่นด้วยเราพยายามจะ เหยียบเสียงเบาๆแต่มันเบาไม่ได้พอเราลงเสียงเราลงน้ำหนักไปปุ๊บมันดังเอี๊ยด
ๆอ่าอ่า เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ อารมณ์ประมาณนั้นอืม
ใช่ใช่ แล้วในนั้นเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยมังงะให้อ่านฟรี
อืม
จำนวนมากนะครับตามข้อมูลเนี่ยระบุไว้ว่ามีมังงะไม่น้อยกว่า50,000เล่ม
แม่เจ้า
อืม อยู่ในนั้น
อ่านให้ตายไปข้างหนึ่งใครชอบหนังสือการ์ตูน
นะ แล้วก็มีของสะสมที่เป็นแบบว่าเป็นของสะสมไว้จัดแสดงเนี่ยอีกหลายหลักแสนชิ้นเหมือนกันอยู่ในนั้น นะ
อืม
แล้วมันนอกจากมีมังงะให้อ่านฟรีแล้วเนี่ยมันก็จะแบบมีจุดที่เป็นแบบโซนจุดจัดแสดงแบบว่ามังงะเก่าๆที่ไอ้พวกอย่างอันเนี้ยอันนี้เป็นตู้โชว์ ไม่ได้เอาให้อ่านอันอย่างในรูปที่ผมเปิดอยู่นี้เป็นตู้โชว์
คือ คือ อ่านไม่ได้ของมีราคา
อันนี้ของมีค่าคุณก็จะเห็นแบบความเป็นมังงะแบบเก่ายุคพระเจ้าเหาอ่ะคุณดูดิ
เออ โอ้โฮ
อันเนี้ยอันนี้ไม่
จะมีแบบภาพสี
ให้อ่านแต่ว่าอยู่ในตู้โชว์
อืม
ล้ำค่าป่ะ
อืมดูแกรนด์
เนี่ย
ดูศักดิ์สิทธิ์
ดู ดูขลังมากนะครับ
อืม
แล้วอย่างรูปที่ผมเปิดเมื่อครู่นี้ที่มันเป็นทางเดินเนี่ย อันไหนนะ อันนี้ อย่างอันนี้ก็จะมีแบบว่าพวกงานที่เป็น งานเขียนมังงะ handmade ใส่กรอบเนี่ย เป็นรูปวาดเนี่ยเอามาประดับตรงนี้จากนักเขียนมังงะ
อืม
ชื่อดังหลายๆท่านที่เขาวาดภาพนี้ตรงนี้มาให้หรือจาก
อืม
อะไรนะจากนักเรียนศิลปะหรือจากอะไรเงี้ยมาโชว์อยู่เต็มไปหมดเลย
อืม
ซึ่งแบบ มันดีอ่ะมันดูดีทีเดียวนะครับรวมถึงแบบว่า มีห้องจัดแสดงเยอะมาก ห้องจัดแสดงของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบว่าเป็นมังงะอย่างเดียวแต่ก็เป็นแบบมีธีมที่มันเป็นเฉพาะช่วง เทศกาลหรือช่วงที่มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับมังงะด้วยอย่างเช่นนะครับ
อืม
อันนี้ นี่ ในภาพที่ผมเปิดอยู่นี้เนี่ยมันคือ เหมือนเป็นงานแบบว่าเป็นการจัดประกาศรางวัลนะครับ Japan International Manga Award
อืม
นิปปงนิฮงคุกุไซมังงะโชคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนประมาณว่าแบบ
อันนี้เป็นแปดอืม
อะไรนะ พวกมังงะหนังสือการ์ตูนที่ได้ รับรางวัล ในงานประกาศนี้ซึ่ง
อืม
ช่วงตรง session เนี้ยก็จะแบบมีมังงะญี่ปุ่นที่เผยแพร่ในประเทศอื่นในภาษาอื่น
อืม ว่า
ให้ดูให้อ่าน
ให้เห็นรูปเล่ม
ให้เห็นรูปเล่ม แบบมีประมาณแบบอะไรนะ Black Butler เวอร์ชันภาษาสเปนเงี้ย เนกิมะภาษา เยอรมันเงี้ยอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็ดีนะ มีให้ดูแล้วก็แบบพวกหนังสือที่เป็นหนังสือการ์ตูน comic ของฝั่งตะวันตกของยุโรปเนี่ยก็มีให้อ่าน ในตรงนี้ก็มีให้ดูนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ไปเนี่ยมันก็จะมีแบบมีส่วนจัดแสดงที่รูปที่เปิดเมื่อครู่เป็นอันนี้นี่
อืม
เซนโซมังงะ เซนโซมังงะก็คือ มังงะที่เกี่ยวกับสงคราม
คามการ์ตูนอ๋อ
หนังสือการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับสงครามซึ่ง ก็มีจุดที่เป็นแบบว่ามังงะเหล่านั้นน่ะให้อ่านฟรีๆมีแบบนั้น
อืม เป็นทีม
เป็นจัดเป็นธีมขึ้นมาให้แบบเฉพาะตรงนี้
อื ม
แล้วไม่ได้มีแค่ตัวมังงะให้อ่านแต่มีนิทรรศการให้ดูด้วยนิทรรศการประมาณว่าแบบ concept ของมังงะเกี่ยวกับสงครามเป็นอย่างไรซึ่งอันนี้น่าเสียดายก็คือนิทรรศการพวกนั้นจะห้ามถ่ายรูปนะครับ
<chuckles> มาเองจ้า
แต่ว่า อันนั้นเนี่ยเท่าที่ผมไปมานะ ผมชอบวิธีการนำเสนอของเขามากก็คือประมาณว่าเขาจะจัด
อืม
category ไว้ว่าไอ้มังงะสงครามที่ based on หรือแบบ based on ประวัติศาสตร์จริงหรือมังงะที่เป็นfictional ไอ้สงครามที่เป็น fictional หรือเหตุการณ์ที่เป็น fictional ต่อมาจะเป็น category ประมาณไหนหรือมีการจัดหมวดหมู่ประมาณว่า
อืม
มังงะเกี่ยวกับสงครามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เขาว่าสงครามปุ๊บจะต้องมีฉากสงครามการสู้รบอย่างเดียว แต่ก็จะแบบมีเรื่องดราม่าของชีวิตที่อยู่ในสงครามการใช้ชีวิตในบ้านเรือนในช่วงยุคสงครามอะไรต่างๆอยู่ด้วยถูกไหมเขาก็จะจัดเป็นกราฟประมาณว่า มังงะสงครามสำหรับนักอ่านชายมังงะสงครามสำหรับนักอ่านหญิง แล้วแตกต่างกันอย่างไรมังงะสำหรับมังงะสงครามสำหรับนักอ่านชายก็จะเป็นแบบว่าจะเน้นเหตุการณ์ที่แนวหน้ามีการสู้รบจะมีแอคชั่นเยอะหน่อยจะมีแบบ
อืม
จะต้องแบบเห็นรถถังเห็นเครื่องบินรบหรือจะมีต้องแบบว่ามีการสู้รบขี่ม้าฟันดาบสู้กันอะไรเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นมังงะสงครามสำหรับนักอ่านผู้หญิง ก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงสงคราม ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตในช่วงสงครามเป็นอย่างไรหรือจะมีเรื่องของดราม่าที่ฉากสู้รบจะน้อยกว่าอะไรแบบนี้เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูเว้ยซึ่งก็ ดูดีทีเดียวในนิทรรศการของอันนั้น
อื ม
นะ
คือไม่ได้ให้โชว์แต่มังกะอย่างเดียวมี วิเคราะห์เข้าไปข้างในด้วยว่ายุคต่างๆเป็นยังไงมีแบบไหนบ้าง
ใช่ใช่เป็นแบบโซน
อะไรประมาณนั้น
มีโซนให้วิเคราะห์มีโซนแบบเป็นวิเคราะห์เป็นอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งแบบดีมากมัน
โอ้ โห
มันดูแล้วมันก็ inspire ดีว่าแบบโอ้
เออว่ะมันเป็น museum จริงด้วย
มันทำหน้าที่เป็น museum
อืมอืม
มันเป็นทั้งหอสมุดมังงะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ ความรู้ด้านมังงะด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
อ่ะระหว่างนี้ผมเปิดบันไดคุณดูบันไดดิบันไดมันโรงเรียนโรงเรียนเลยคุณดู
คน คนโรงเรียนใช่เหมือนดูเหมือนการ์ตูนคลาสสิกสมัยก่อน แล้วก็พวกโรงเรียนคอนแวนต์ในละครไทยสมัยก่อนนะ
ใช่
อืม
อ่ะแล้ว ไม่เพียงแค่นั้นครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ช่วงนี้ นิกเกะ เกมนิกเกะนั่นน่ะ
อ่า มาแรง
ทำการตลาดแรงมาแรงมาก
หนักหนัก แม่งแทบ อย่างกับเกม18บวกนึกว่าเกมโป๊ตลอดเลย แม่งเกมมือถืออ่า
มันขายของในมังงะมิวเซียมเว้ย มันขายกู๊ดเฉพาะ
อื้อหื อ
ขายกู๊ดเฉพาะในมังงะมิวเซียม แล้วก็เป็นตัวละครสาวๆจากนิเกะในชุดแบบ กิโมโนะอ่ะ
โอ้โหมันตู้ตายจริงๆเลยนะ
แต่ซึ่งใน shelf จุดที่เป็นโซนขายของเนี่ยห้ามถ่ายรูปนะแต่ว่า
อ่า ทำไมไม่ให้ถ่ายรูปวะแทนที่จะได้ช่วยโฆษณาไม่เป็นไร
ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ช่างมันนะแต่ว่า
เออ เออช่างมันอืม
มันไม่ได้มาขายของเฉยๆเว้ย
อ่า
มันเอาห้องจัดแสดงห้องหนึ่ง ไปเพียวๆเลยกับการ เอาไอ้นี่มาตั้ง เบียวบุหรือฉากพับญี่ปุ่น
อื้อหือ
สีทอง สวยงามอลังการ และภาพพวกเนี้ยภาพที่ขึ้นในบนเบียวบุบนฉากพับเนี่ยก็คือกู๊ดของที่เอาไปขายแหละมันก็มี acrylic stand มี พวงกุญแจมีอะไรพวกเนี้ยแฟ้มเฟิร์มต่างๆก็ขายอยู่ตรงโซนขายของ แต่นิเกะก็คือยึดห้องจัดแสดงห้องหนึ่งเลยเพื่อเอา
โหดครับ
ฉากพับเนี่ยมาตั้ง ให้คนไปถ่ายรูปกัน ซึ่งก็แบบว่าวู้
อืม
มันก็ บุกดูเหมือนกันนะใช่ไหม
อืมจริง
นี่ก็เลยแบบโอเคอย่างน้อยแบบปีที่
สู้ตายแต่ต้องสู้ต้องสู้แหละเพราะเขาต้องสู้ต่อไป
นะ ปีที่แล้ว
พี่เกดต้องสู้ต่อ
อะไรนะปีที่แล้ว มาไม่ทันไอนิทรรศการดันเจียนเมชิแต่ก็
อืม
มีฉากพับนิเกะให้ดูอ่ะก็ว่ากันไปนะครับแล้วมันก็มีในช่วงนั้นนะในช่วงที่ผมไปเนี่ยมันก็มี
อืม อืมเออ
นิทรรศการอีกเรื่องนึงที่แบบมาลงโปรโมทก็คือบากิ นะ
อืม
บากิก็มาครับแล้วก็ มาเป็นฉากพับเหมือนกันหน้าตาแบบนี้นี่ ฉากพับที่มีกล้าม อันแข็งแกร่ง คุณดู
โอ้ยคนคิดก็เข้าใจคิดเนาะ
แล้วรูปมันสวยมากนะอันนี้ของจริงสวยมาก
อืม
สีทองนี่มันคือเป็นทองแบบเงาเงาเลยนะแล้ว
ว้าว
ก็แบบอะไรนะ
โอ้ยแฟนบากีเห็นแล้วฟินตายห่า
ใช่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 นะประมาณนั้นแล้วก็แบบจะมีหุ่น1 ต่อ 1ของไอ้ตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ขออภัย
อืม
มาตั้งอยู่ด้วย ซึ่งแบบว่า ผมเห็นว่าพี่แม่งน่ากลัว ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัย1
แล้วหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ต่อ 1
อัน 1/1ใช่ป่ะ
1 ต่อ 1ตัวเบ้อเริ่มเลย
เท่าเท่ามาจริงจังใหญ่กว่ามาจริงจังหน่อยนึง
ใหญ่กว่ามากดิไอ้นี่มันแบบเหมือนมนุษย์สูง2
<laughs>
เมตรครึ่งได้อ่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
มินิไททัน
ใช่ใช่แม่งเป็นไททันมินิเลยแล้วก็
เออ
ด้วยความเป็นนิทรรศการมังงะเนี่ยเขาก็จะแบบมีเนี่ยตัวอย่างมีมังงะของบากินะมาให้ดู เนี่ยเป็นประมาณนี้นะแล้วก็มีตัวแบบว่าอะไรนะ นิตยสารที่เคยตีพิมพ์บากิมาให้ดูด้วย
อ๋อเพราะมันเปลี่ยนวิทยาสารใช่
ใช่แต่นิตยสารเนี่ย บางอันเหมือนจะหยิบมาดูได้บางอันก็จะอยู่ในตู้อย่างเดียวอย่างอันเนี้ยอยู่ในตู้อย่างเดียว
อ๋อเก่ามากก็ไม่ยอม
นะเห็นว่าก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใหม่หน่อยอันที่หยิบได้ก็ใหม่หน่อย
ใช่แล้วก็จะมีพวก งานภาพต้นฉบับให้ดูซึ่งอันนี้ถ่ายรูปได้นะครับหน้าตาแบบนี้
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้นี่ ซึ่งก็แบบโอเคก็ เนี่ยเราก็จะได้เห็น
ก็สวยเออเสพงานไป
ก็ได้เสพผลงานนะเรื่องคำเนี่ย
เราดูไปว่าจริงจังกัดฟันแทนที่เป็นดันเจี้ยนบุชินะ
ก็กัดฟัน ถ้าดันเจียนเมฉีเนี่ยนะผมแบบ
อืมฟินอันนี้ก็สวยอ่ะ
อันนี้ก็ดีดีถือว่าได้มาดูของดีนะเป็นปรมาจารย์เหมือนกันถูกป่ะ
อืม อืมจริง
นะแล้วก็ มันมีห้องจัดแสดงห้องหนึ่งซึ่งไม่ใช่นิทรรศการเฉพาะแต่ว่าเป็นห้องที่แบบเป็น permanent เลยแบบว่ามีอยู่ห้องนี้ถาวร แล้วจะอัปเดตเรื่อยๆมันคือห้อง
ทำไมนั่นมันต้องมีห้องหนึ่งที่รวมภาพที่อาจารย์วาดรูปทำจริงวะไม่มี
ฮะ <laughs> เออไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆมันน่าทำนะเออแต่ไม่มีไม่มีนะ
<laughs> อ่าหรอแซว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 อ่าต่อ เออเออเออ
มีห้องหนึ่งเป็นห้องแบบนี้ครับนี่ คือเขาดูทรงคือเหมือนเอาห้องเรียนมาทำแน่นอนอ่ะถูกป่ะคุณดูลักษณะเพดานดูพื้นดูความกว้างของห้องมันห้องเรียนแน่ๆเว้ย
อืม อืม
คือตอนแรกเข้ามาปุ๊บก็เอ้ยเหมือนห้องนั่งพักเลยบอกว่าแบบเอาโต๊ะเลคเชอร์มานั่งแล้วก็คนนั่งกันเต็มเลยนั่งอ่านมังงะกันเต็มเลย ผมก็แบบเออก็ตอน
พี่ คนข้างหน้าที่นั่งพิงอ่านนักการ์ตูนกันดีจังเลยอ่ะ
เออก็ไม่รู้เขามาด้วยกันหรือไม่เกี่ยวกันอันนี้ช่างเขาแต่ว่า
เออเออ เออ น่าสนใจ
ไม่ ให้ดูเฉยๆว่าห้องเนี้ยตอนเข้ามาคือผมนึกว่าแบบเออตอนนั้นเดินเหนื่อยว่าเอ้ยตอนนั้นมากับเพื่อนด้วยก็แบบเอ้ยนั่งพักห้องนี้กันไหม
น่ารักมาก อืม
ตอนแรกก็ว่าจะนั่งพักเว้ย
อืม
แต่ สิ่งที่อยู่รอบๆห้องอะแม่งทำให้เรานั่งไม่ได้
<laughs> เดินดูต่อ
เออเพราะว่าห้องเนี้ยมันเป็นห้องนั่งพักก็จริง แต่ตู้โชว์รอบห้องอ่ะ มันคือมือ
อ่ะ นะ ดูดิ
มันคือมือ คุณดู
ว้าว
มือของอะไรใช่ไหม มันคือนักเขียนการ์ตูนหลายๆท่านนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนมิวเซียมแห่งนี้ แล้ว ได้กระทำ ผมจะเรียกว่าอะไรดีหล่อปูนปลาสเตอร์ ประติมากรรมมือ ฝากไว้กับมิวเซียมแห่งนี้ และไม่ใช่มือเปล่าๆแต่เป็นมือที่กำลังจับดินสอหรือจับปากกาวาดรูปอยู่
เนี่ยถ้าเป็น เออเออ โอ้ ถ้าเป็นฮอลลีวูดก็เป็นฝัดเป็นเท้าใช่ป่ะอันนี้
เป็นฝ่ามือหรือฝ่าเท้าอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปใช่ป่ะ
เป็นมังกะเอ อเป็นมังกะก็เป็นมือที่เขียนจับปากกาอยู่
ใช่
จับดินสออยู่อ่ะ
เนี่ย ดูดิมีก็แล้วก็มี
แล้วก็ฝากไว้ภาพไปด้วยภาพ exclusive สำหรับ museum
ใช่แล้วก็มีภาพที่เขาวาดเฉพาะให้กับ
เออ
มังงะมิวเซียมฝากไว้อะไรเงี้ย
เหมือนอนิเมะบ้านเราอืม
ซึ่งแบบโอ้โห เจ๋งป่ะนะ
อืม
เนี่ยแล้วมีหลายท่านด้วยนะครับผมอย่างอันนี้ภาพที่เปิดมาตรงนี้ก็จะเห็นอังปังแมนถูกป่ะนะ
อืม
ก็จะมีอันนึงแล้วก็มี นักเขียนดังๆอีกหลายท่านที่ มีท่านนี้นี่ที่ผมตอนแรกผมโฟกัสไว้ก็คือมีอันนี้ จอรูปแป๊บหนึ่ง นี่ อาจารย์ อันโนะโมโยโกะ
นี่
ผู้วาดชูการ์ชูการูน
เออ
หรือก็คือ
ภรรยาคุณอันโนะ
ภรรยาของผู้กำกับอันโนะ
เออ
ก็มาฝากมือไว้เหมือนกัน เนี่ย เล็บก็สวยนะอันนี้แบบเจ๋งดีนะ
อืม
แล้วก็จะมี บางอันก็จะมีอันนี้นี่ อันนี้อะไรนะเจ้าสาวแห่งเส้นทางสายไหมนะครับอาจารย์โมริ
โอ้โห
ก็มาฝากมือไว้เหมือนกัน
เล็บสวยเหมือนกันนะเนี่ย
นะ แล้วก็มีเยอะมากอ่ะเอางี้แล้วกันคือแบบว่าแล้วเขายังทำตู้แบบว่ามีตู้ว่างด้วยนะแบบว่ากะแบบเผื่อในอนาคตก็จะมีเพิ่มมือเข้าไปได้อีกนะ นี่อาจารย์อันนี้อาจารย์มัตสึอิซ้ายบนอาจารย์มัตสึอิไอ
อืมน่า
Assassination Classroom นายน้อยจอมโกย
คุณ คุณชาตอยแล้วคุณโกยใช่
นะเนี่ยก็มีเนี่ยเยอะเยอะมากครับเยอะมากนะ คือก็โหเดินดูจนแบบตื่นตาตื่นใจมากกับการแบบว่าห้องนี้โฟนโชว์มือ เนี่ยอย่างอันเนี้ย อันนี้ภาพกลาง
โชว์ฝีมือ
โชว์มือและฝีมือนะ นี่ อันนี้ก็ อาจารย์มิตาที่เขียนไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ Dragon Teacher นายซาท้าเด็กแนวไม่รู้ใครคุ้นไหม
อ๋อ ดากอนซากุระ
ดากอนซากุระดากอนทีเชอร์อะไรแหละขอโทษดากอนซากุระนะเนี่ย
อืม
คือ ไอ้ห้องเนี้ยบอกวูผมค่อนข้างตื่นตาตื่นใจเพราะว่า มามังงะมิวเซียมไม่ได้หาข้อมูลห้องนี้ไว้ก่อน
อืม
พอเข้ามาปุ๊บก็เลยแบบโหเซอร์ไพรส์ว่ะนะ ตอนแรกจะนั่งพัดก็เลยไม่ได้นั่ง
เกินคาดมาก
เดินดู
ดูมือชาวบ้าน
ดูมือกันนะ
เออ
เจ๋งว่ะนะผมว่ามันก็เจ๋งดีนะมันก็เลยเป็นสถานที่หนึ่งที่แบบว่า มาแล้วก็คุ้มค่าแบบมันมีอะไรให้ดูเยอะอะนะ แล้วนิทรรศการหลายอันก็คืออย่างที่บอกไปดูมาแต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้นะ
อืม
ก็น่าเสียดายแต่ว่า มิวเซียมเนี้ยมันเจ๋งจริงเจ๋งมาก
อืม
แล้วก็ชั้นบนนะครับอันนี้จริงๆอันนี้ที่ผม
เจ๋งจริงว่ะกูก็อึ้งไปเลย
เปิดให้ดูเนี่ยคือมันมีทั้ง2ชั้นนะคืออาคารโดมิวเซียมเนี่ยเป็น2ชั้นนะครับแล้วก็ชั้น2เนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรดี แลนด์มาร์คหรือไฮไลท์ไหมไฮไลท์ของ
อืม
museum นี้ ก็จะแบบว่า
อืม
มีสิ่งนี้อยู่
ไหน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 
นี่
โอ้ฮิโนะโทริ
เป็นหุ่นขนาดใหญ่ แขวนอยู่บน ชั้น2คือเรียกว่าแขวนอยู่ในจุดห้องโถงแล้วกันแต่ว่าเราสามารถขึ้นมาบนระเบียงชั้น2เพื่อมาถ่ายรูปไอ้
โอ้
นกไฟฮิโนโทริได้นะ
อืม ออกมางั้นมาจินจังต้องตั้งเวลาถ่ายไว้แล้วมาจินจังทำท่านกกระจอก
โอ้โหนะ
<laughs> ขาเดียว
แต่มุมมันถ่ายยากอยู่นะเพราะว่าไอ้โซนระเบียงชั้นบนเนี่ยมันแคบนะ
หมัดนกกระเรียน เออ
ก็เลยแบบว่ามันไม่สามารถถอยไปไกลกว่านี้ได้ละ
อืม อืมอืมอืมถ่ายยาก
ก็คือต้องถ่ายใกล้ๆนี้หน่อยแล้วก็ถ่ายด้วยแบบเลนส์กว้างเอาอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าทำให้ดูยิ่งใหญ่รู้เลยว่าใหญ่
ใช่ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นะครับ
ถ่ายมุมนี้เป็นโปเกมอนเลยเว้ย
<laughs> นะ
เออ
ก็เนี่ยแหละครับที่ไปมังงะมิวเซียมมาไปครั้งแรกเลยนะแบบเพิ่งไปครั้งแรกมาแล้วก็โอ้ดีจังเลยเว้ยกับมิวเซียมแห่งนี้
อืม เจอหัตถศิลป์เข้าไปอึ้นเลยสิคุณพดทองบอกหัตถศิลป์ใช้ยืมคุณพดทองมา
นะ ก็ อ่ะ อันนี้คือมังงะมิวเซียมนะครับซึ่ง Kyoto International Manga Museum เนี่ยเขาไม่ได้เปิดแค่ช่วงที่มีเคียวมัฟนะเพียงแต่ว่าแค่ค่าเข้ามันจะถูกลงนิดหน่อยถ้าหากว่าคุณซื้อตั๋วเข้าพ่วงกับงานเคียวมาฟูในช่วง
อืม
กลางเดือนกันยายนนะครับอย่างปีนี้นะจัด
อืม
ปีนี้ที่เพิ่งจัดผ่านไปเนี่ยคือวันที่ 20-21 กันยายนนะครับก็จะสามารถเข้ามิวเซียมนี้ได้ในราคาที่ถูกลงแต่ว่าช่วงเวลาอื่นก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะ มันปิดค่อนข้างเย็นด้วยนะมันปิด 6 โมงหรือทุ่มนึงราวๆเนี่ย มันก็เลยแบบว่า
อืมปิดมืดเลยเว้ย
สามารถมาตอนแบบเย็นๆหน่อยก็พอไหวเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็บรรยากาศมันก็ดีอ่ะคือเนี่ยข้างนอกอ่ะข้างนอกมันเหมือนแบบ มันสมกับเป็นโรงเรียนจริงๆอ่ะอันนี้เดี๋ยวอย่างในภาพเนี้ย คุณจะเห็น บันไดระเบียงข้างนอกคุณเห็นตรงนี้ป่ะ คือตรงเนี้ยคุณเข้า museum ไปปุ๊บแล้วคุณสามารถออกมาแบบมานั่ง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 นอนนอนแบบชมแบบว่าอันเนี้ย
เหมือนเป็นนักเรียน <chuckles> ในโรงเรียนนี้
แบบเออมัน มานั่งชมบรรยากาศ
ในโรงเรียนมังงะ
นั่งอ่านมังงะ
โรงเรียนที่นักหนังสือเรียนเป็นมังงะอะไรอย่างงี้
เออ โอเคจริงๆมันแบบ
คอนเซ็ปต์มันดีนะ
มัน work มากมัน work มากนะครับ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้นะกับมังงะมิวเซียมที่ไปมานะ